ตอนเรียนหนังสือที่ปารีสนะครับผมได้ดู Cries and Whisper ของเบิร์กแมน ตกตะลึง นะครับได้ดู Cries and Whisper เนี่ยสีแดงฉานบนเวทีนะครับ แล้วก็ดอกไม้สีเหลืองนี่ผมบอกว่าโอ้ เนี่ยถ้าฉันจัดงานนี้ฉันจะเอาหนังเรื่องนี้มาให้ได้เลยแล้วผมก็เอามาครั้งแรกจนได้นะครับฉาย Cries and Whisper แล้ว ไม่พอ เรา ได้อันเนสวาดามาอีกนะครับดังนั้นการที่ การที่เราได้หยิบยื่นประสบการณ์นี้นะครับ มันจึงเป็น มันจึงเป็นผลของการที่เราได้ นำอาหารทางภาพยนตร์นะครับ มาให้กับ คนเมืองหลวงเมืองนี้ ได้เสพเท่าๆกับนานาชาติครับ ภาพยนตร์ ทำให้คนมีชีวิตชีวาเทศกาลภาพยนตร์ยิ่งทำให้คนมีชีวิตชีวา เพราะมันมันมันคือการรวมอย่างเข้มข้นใช่ไหมในในสิบวันหกสิบเรื่องหรือสองร้อยเรื่อง หากว่าเราไปดูเทศกาลใน ในยุโรปเนี่ย คุณเห็นเลยว่าโอ้โหชีวิตชีวามันมันมันเต็มถนนไปหมด เนาะถ้าคุณไปที่สมมติที่เบอร์ลินกันละกันเนาะที่เบอร์ลินเนี่ยโรงเต็มไปหมดเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งคนก็ดูเดินไปอีกอีกอีกสิบเก้าคนก็เข้าแถวกัน เป็นชั่วโมงชั่วโมงภาพยนตร์ทำให้มันทำให้ชีวิตคนมีชีวิตชีวา สำคัญมาก และ ประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศเดียวนะครับไม่ว่าจะโควิดหรือว่า crisis ไม่ว่าจะมีตกวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ รัฐบาลฝรั่งเศสปกป้องอุตสาหกรรมภาพยนตร์สูงสุด อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ เราชื่นชม เราแล้วเราก็ทำตาปิบๆปากพังงาพังงาว่าเออแล้วบ้านฉันล่ะ มันไม่มีชีวิตชีวาแล้ว จริงๆจริงๆผมว่าผมจับทางถูกตั้งแต่แรกนะไม่ไม่ไม่ได้ทดลองด้วยซ้ำเพราะว่าเราเราแน่ชัดแล้วว่าเราต้องการ แนะนำ หนังของไช่หมิงเลี่ยง ได้ เราต้องการแนะนำหนังจากประเทศอินเดียที่ที่ไม่ใช่หนังหนัง mainstream ได้ เราต้องการแนะนำ หนังจากตุรกีได้ แล้วคนก็เต็มโรงนะครับผมจำได้ว่าผมชอบผมชอบตอนที่ผมถูกด่านะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่สนุกที่สุดก็คือคนดูเนี่ย หน้าหงิกนะครับหลังจากเลิกออกจากโรงนะครับผมจำได้ผมจากฉายหนังอินเดียเรื่องนึง โอ้คนผิดหวังมากส่ายหัวเลยบอกว่าคุณเลือกหนังเรื่องนี้มาได้ยังไง เอออันนี้น่าสนใจ เพราะว่าผมคงไม่สามารถที่จะเอาใจคนทุกหมู่เหล่าได้เนาะแล้วแต่ว่าผมก็ผมก็คุยกับเขาอย่างดีนะครับแล้วก็คนอินเดียด้วยที่ที่มาที่มา ว่ากล่าวเราว่าแบบเนี่ยโอ้หนังอินเดียมันดีๆมีเยอะทำไมคุณไม่เลือกเรื่องนี้คุณรู้ไหมว่าปีนี้มีเรื่องโน้นเรื่องนี้เขาก็แนะนำเรา แน่นอนก็เป็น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 มุมมองที่สนุกเพราะว่าอะไรและนี่แหละเป็น เรียกว่า เป็นการพูดคุยที่มีคุณค่านะครับเพราะว่านี่คือเป็นเป็นการพูดคุยแบบประชาธิปไตยเพราะว่าเขาก็มาถามเราไงว่าคุณเลือกนี้มาได้ไงคุณชอบมันตรงไหนเนาะแต่ในที่สุดนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เกลียดเราเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ด่าว่าเราเสียเสียหายหายแต่ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน แล้วก็น่าอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ชื่อที่เราไม่รู้จักเลยนะครับเขาก็ส่งหนังมาให้เรา ดังนั้น มันเป็นโอกาสของ ผมชอบ จริงๆผมชอบอันนึงของโมเดลจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ รัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยต้องการส่งเสริมคนทำหนังเรื่องแรกและเรื่องที่สอง ดังนั้นเช่นเดียวกันวิญญาณจิตของเรานะครับจิตวิญญาณของเทศกาลผมเนี่ยผมต้องการคนทำหนังใหม่ๆเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยมาเลย อยากดูหนังพวกนั้นมากกว่าด้วยซ้ำแน่นอนเรามีชื่อที่เราไว้ใจแล้วอย่างที่บอกนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าคนทั้งโลกเนี่ย ยังอยากจะได้อยากจะได้ดู ฝีมือใหม่ๆเสมอ นะครับไม่งั้นดาวดวงใหม่มันจะมันจะเกิดขึ้นยังไงเพราะว่าดาวดวงใหม่เนี่ยมันสดกว่านะ ดาวดวงใหม่นี่มันใหม่และมันสดและมันน่าตื่นเต้น แล้วผมก็เจอมามากแล้วนะครับว่าชื่อใหม่ๆเนี่ย ทำให้ผมตะลึงมาเยอะแล้ว ผมก็ผมก็ว่ามันต้องมีสิมันต้องมีสักวันหนึ่งอะที่ที่ หนังเหล่านั้นหนังเล็กๆเหล่านั้นนะครับได้รับการพูดคุยในวงกว้าง ได้รับการพูดถึงในวงกว้างได้รับการฉายในวงกว้าง ก็ จริงๆแล้วเราเรา เราโทษโครงสร้างประเทศเราก่อนเลยเพราะว่าในเมื่อโรงหนังในกาฬสินธุ์ปิดแล้วเนี่ยคุณจะเอาหนังอโนชาไปฉายกาฬสินธุ์ได้ยังไงอ่ะมันไม่มีไม่มีช่องทาง อ่ะอันนี้คือมันหยุดมันหยุดมันมันหยุดการเผยแพร่ละ คุณจะไป เนาะหนังคนก็อยากผมเชื่อว่าคนกาฬสินธุ์ก็อยากจะดูนะเขาก็บอกเออนี่มันเข้ากรุงเทพแล้วนี่เนาะเอามา บ้านฉันไม่มีบ้านฉันมีแต่ซีนีเพล็กซ์แล้วก็ไม่ฉายหรอกหนังแบบนี้ เออ มันไม่มีช่องทาง เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีช่องทางนะผมเชื่อว่า หนังเหล่านี้ก็จะได้รับการ ชื่นชมหรืออย่างน้อยทดลองไปดูคุณเชื่อไหมผม สุดเสน่หาเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งตอนที่ทำเทศกาลครั้งแรกเลยแหละนะครับเทศกาลภาพยนตร์ครั้งแรก ผมบอกเขาก็ถามว่าอยากต้องไปดูเรื่องอะไรดีอ่ะก็ดูสุดเสน่หาแล้วกัน เออนี่ก็กล้าเนาะชวนเพื่อนที่เขาไม่รู้เรื่องอีโหนอีเหน่เลยไปดูสุดเสน่หา ปรากฏว่าผลผลออกมาบอกว่าเธอเธอถ้ามีหนังแบบนี้อีกเธอชวนฉันนะ นี่คือเขาไม่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้เป็นนักศึกษาภาพยนตร์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยเขาชอบ เห็นไหมว่า เห็นไหมว่านี่คืออะไรปากต่อปากและเป็นเป็นอ่า เป็นการ จริงๆคนอ่ะไม่กลัวหรอก คนไม่กลัวที่จะกินอาหาร ที่เรียกว่าหนังอิสระหรอก เพราะว่ามันประสบความสำเร็จมาเยอะแล้วในโลกนี้ หนังไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับมันเซิร์ฟ โอเคเอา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 อดีตก่อน ในอดีตเนี่ยเราทำหนังเยอะ นะครับปีนึงเป็นร้อยเรื่องนะครับเกินน่าจะเกินสองร้อยนะ ทีนี้ หนังเป็นมันมันเป็นเรื่องของ ความบันเทิงที่ทุกชนชั้น จ่ายง่ายจ่ายได้ สิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่ที่อินเดีย อินเดียเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จในการในในเรื่องของยอดขายตั๋วมากที่สุดในโลก นะครับ คุณฉายหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยคนดูได้ทั้งประเทศเพราะอะไรเพราะว่าเขาจ่ายได้ในราคาที่คนจนก็ไปซื้อตั๋วดูได้ ในอดีตเป็นอย่างนั้น คุณจะรวยขนาดไหนคุณจะจนยังไงคุณก็ตีตั๋ว ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทได้ผมพูดถึงสามสิบบาทก่อนแล้วกันเนาะ พอมาเริ่มห้าหกสิบเนี่ยก็ยังได้วะ แต่พอเริ่มสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยเนี่ยมันเปลี่ยนละ ดังนั้น ดังนั้น พอในอดีตเมื่อเมื่อคนคนดูตีตั๋วสามบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบ สามสิบได้เนี่ย ยังเป็นราคาที่ทุกคนไปดูได้ทุกอาทิตย์ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ฉันก็พาแม่พาลูกพาหลานไปดูได้มันเป็นเรื่องของ economy พอ ถามว่าคนดูสนุกไหมสนุก คนดูชอบไหมคนในยุคผมก็ดูหนังจีนหนังไทยหนังอินเดียหนังฝรั่งเขาก็ดูหนังฝรั่งก็ต้องพากย์ใช่ไหมครับคนก็ไปดู ปรากฏว่า หนังฝรั่งมันได้รับความนิยมมหาศาลเนาะ รัฐก็กลัวไปเอง ว่าตายแล้วมันจะมาทำลายหนังไทยหรือเปล่าโน่นนี่นั่นมันจะทำให้คนไม่นิยมหนังไทยอะไรหรือเปล่าก็เลยสร้าง สิ่งที่หลอกตัวเองขึ้นมานะครับกีดกันซะเอาตั้งภาษีสูงๆเลยให้หนังฝรั่งมันมันโอ้โหมันแพง เท่าไหร่นะสองสามร้อยเท่าอะไรเงี้ยสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ไม่เข้าท่า ดังนั้นพอยุคยุคที่ผมอ ชอบดูหนังฝรั่งปั๊บเนี่ยอ้าวอดดูหนังฝรั่งเลย ขณะ ซึ่งไม่กี่ปีผ่านไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ฉันได้ดูหมด ปรากฏว่าพอมันมีการกีดกันนู่นนี่นั่นมันก็ทำให้ ภาพของการทำหนังก็ดีภาพของโรงที่ฉายหนังก็ดีมันก็เริ่มเปลี่ยนไปคนก็อึดอัดเนาะเอา ทำไมฉันไม่ได้ดูหนังฮอลลีวูดทำไมฉัน Star Wars อ่ะฉันรอตั้งนานทำไมมันไม่เข้าอ่ะ ภาคหนึ่งภาคแรก ทำไมมันเข้าไม่ได้หรอรัฐบาลกันไว้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ฉายไม่ให้ฉายเอ้า มันกันด้วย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 กำแพงภาษีใช่ไหม พอรัฐบาลผ่อนคลายแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นยุคตกต่ำแล้วตอนนั้น หนังจีนหนังฮ่องกงนะครับก็มา dominate หนังอินเดียก็ถูก ค่อยๆลดบทบาท คุณรู้ไหมว่า อุตสาหกรรมหนังในประเทศเรา ถูกกำหนดด้วย ด้วย คนกลุ่มหนึ่ง ใช่ไหมคนกลุ่มนี้ และ คนยุคผมเนี่ยสามารถพูดชื่อ ดาราฮ่องกงได้ทุกคน นะคุณมาถามยุคนี้ไม่มีใครรู้จักดาราฮ่องกงแล้วสักคน แล้วก็ถ้าคุณมาถามผมว่าเออผมก็ไม่รู้จักเนาะดาราเกาหลีเนี่ยผมชื่ออ่านชื่อไม่ออกอ่านอ่านแล้วก็จำไม่ได้ อ่าแต่ว่า มันถูก ดังนั้น การโปรโมทของสิ่งต่างๆนะครับที่ที่อยู่ในอยู่ใน อุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ย มันจึงเปลี่ยนพอมันเปลี่ยนปั๊บ สิ่งที่แย่ก็คือว่า หนังไทยตกต่ำ พอหนังไทยตกต่ำเนี่ยมันเหลือปีหนึ่งไม่ถึงสิบเรื่องนะครับยุคที่ตกต่ำมากๆ ไอ้ความตกต่ำเนี่ยมันก็มาพร้อมกับมาพร้อมกับ แน่นอน วิถีชีวิตที่มันแพงขึ้น นะตอนนั้นก็อ้าว ค่าครองชีพมันเริ่มแพงขึ้นแล้วแต่แต่ตัวหนังยังยังดูได้อยู่นะ นะในยุคเก้าสิบ ตัวหนังก็ยังดูได้อยู่ร้อยบาทนะ แปดสิบบาทก็ยังมีนะแต่พอผ่านไปผ่านไปมายุค ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย การดูหนังเป็นเรื่องของ ปัจจัยที่คนดูเริ่มจ่ายไม่ได้แล้วคนดูเริ่มต้องจ่ายน้อยลงเอ้ยต้องต้องเลือกแล้ว มาดูทั้งครอบครัวไม่ไหวแล้ว คือถ้าถ้าคุณเป็นคนที่มีรายได้น้อยคุณไม่สามารถที่จะ เสพความบันเทิงเนี่ยได้ทุกสัปดาห์เหมือนเมื่อก่อน ในไทยก็เช่นกันนะครับเราไม่สามารถนำเรื่องพระ นะบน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 แผ่นฟิล์มว่าโอ้พระนี่แย่มากเลยพระโกงไม่ได้ไอ้พระพระไป มีฉากเปลือยพระไม่ได้ ตำรวจเลวไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่า เราอาจจะ เราอาจจะลืมไปว่า เมื่อเราถูกกดดันแบบนั้นน่ะเรายิ่งต้องหาวิธี เรายิ่งต้องหาวิธีนำเสนอเรื่องเดียวกันนี้แหละ อีกแบบหนึ่ง ให้ให้มันออกมาให้ได้ เหมือนกับที่อิหร่านทำได้เหมือนกับที่จีนแผ่นดินใหญ่ทำได้ เหมือนกับที่อินเดียก็มีการเซ็นเซอร์ชิพมหาศาล นะครับต่อมศีลธรรมเนี่ยในโลกนี้มันโอ้มันสูงกว่าทุกทุกประเทศ อันนี้เป็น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  ไม่ได้บอกว่าเป็นแง่บวกนะแต่ว่าเป็นเป็นแรงกดดันที่ถามสามารถนำเสนอเรื่องต่างๆที่พูดไม่ได้เนี่ยให้มันได้ นะ แต่ว่าความแย่ของมันก็คืออะไรความแย่ของมันก็มันก็มันก็จำกัดเสรีภาพจำกัดว่าอ้าวฉันก็ฉันก็นำเสนอปัญหาโสเภณีในไทยไม่ได้สิเนาะหลายครั้งก็ถูกแบน ฉันก็นำเสนอเรื่องอื่นๆที่เป็นตาบูในสังคมไม่ได้ แน่นอนอันนี้ก็ก็ถือเป็นการ เหยียดหยามคนทำ ถือเป็นการ กดกดศิลปะการทำหนังในประเทศของเราเนี่ยให้มันจม อยู่ข้างล่าง อันนี้ชัดเจนนะครับไม่ได้บอกว่าเซ็นเซอร์ชิพมันมันมันไม่มีผลมันมีผลมากมันกดให้มันจมลงไปไม่ได้เธอจะนำเสนอยังไงก็ไม่ได้ แล้วก็มันก็จำกัดทำให้หนังมันมีความหลายหลากอันนี้แหละก็เป็นการฆ่า ฆ่า วงการไปโดยไปในตัวนะเราก็เห็นแต่หนังประโลมโลกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้บอกว่าประโลมโลกไม่ดีผมก็ชอบนะหนังประโลมโลกมันก็มันก็สนุกดีออกใช่ไหม ถ้ามันทำถึงถึงเนี่ยเออมันก็มันในอารมณ์แหละนะมันมันตบตีฆ่าแกงกันมันก็เออมันน่ะแต่ว่ามันจำกัด เนื้อหาของมันไปซะแล้วว่าไอ้นี้ก็พูดไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้แตะไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้เนื้อหาของหนังไทยเนี่ยมันแคบ ศิลปะมันจะเบ่งบานได้นะครับ เมื่อ เมื่อคนทำศิลปะไม่ยอม พอเขาไม่ยอมเนี่ย เขาหาทาง แล้วผมก็เชื่อว่าคนทำหนังไทยก็หาทาง หลายๆคนก็ไปถึง ไปถึงดวงดาวไปถึงโอ้ดาวไกลเลยนะไปถึงยุโรปไปถึงทั่วโลก คุณเชื่อไหมว่าผมไปอาร์เจนตินาเนี่ยคนพูดชื่ออภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลแบบเต็มตัวนะ เขาเวลาเขาพูดชื่อ อภิชาติพงศ์เนี่ยเขาพูดนามสกุลเนี่ยชัดเจนเต็มตัวได้ ถ้าคนอาร์เจนตินาคนเปรูเนี่ยพูดชื่ออภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลได้เนี่ยเออมันไม่มันมันก็ใช้ได้อยู่นะ นั่นหมายถึงว่า ไม่ว่าเขาไม่ว่าศิลปินใดก็ตามที่ถูกเซ็นเซอร์เนี่ยในประเทศตัวเองนะครับ โลกนี้มันกว้างใหญ่ไพศาล มันยังมี บ้านอื่นเมืองอื่น ที่ต้อนรับเรานะครับก็ไม่ถึงกับมืดแปดด้านไปทีเดียว มี ทางออกให้ไปดูให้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 ดูข้างเพื่อนบ้านเราที่อินเดีย คนไทย ต้องดูหนังไทย คุณต้องทำให้คนไทยดูหนังไทยให้ได้ เราลากมันมานานแล้วเราลากมันมาหลายสิบปีแล้วที่คนไทยโอ้ยากเย็นเหลือเกินที่จะไปดูหนังไทย คนอินเดียยังดูหนังอินเดียอยู่เป็นหลัก คนอินเดียยังดูหนัง ใน box office เนี่ยหก หกเดือน หนังอเมริกันเนี่ย ถ้าหนังอเมริกันมาปั๊บหกเดือนแน่นอน โอเค หลังๆนะมีมีมีสอบตกด้วยนะแบบโอ้คนดูส่ายหัวแต่ว่ามันก็อยู่นานอยู่ดี นะคนอาจจะด่าบ้างเออชมบ้างเออประสบความสำเร็จแต่ส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จ คุณไปดูหนังที่เบงกอลนะครับที่กัลกัตตาเนี่ยโรงแตกทุกวัน เคราลาโรงแตกทุกครั้ง หนังในในในเชนไนนะครับเขาเรียกว่าเตเลกูนะหนังภาษาเตเลกู ทำเงินมากกว่าหนังบอลิวูดอีก เออเราก็อ้าปากค้างแล้วทำไมอินเดียมันทำได้อะ ก็คือ คุณก็ต้องทำหนังให้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่คุณต้องทำหนัง คนในชาติเนี่ย ย่อม รับและ มันกับกับหนังตัวเองที่สุด ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ที่สุด เพราะอะไร เพราะ คนไทยอ่ะเข้าใจภาษาไทยดีที่สุดดีกว่าทุกคน เข้าใจสิ่งที่คุณบอกอ่ะที่สุด ที่สุดไม่มีเพื่อนบ้านเราไม่มีทางเข้าใจคุณมากกว่าไทยหรอก การหล่อเลี้ยง ประชากรของประเทศตัวเองอ่ะด้วยหนังของตัวเองอ่ะ มันเป็นคำตอบนะ ถ้าคุณไม่ได้หล่อเลี้ยงเขา เขาก็ไม่เขาเขาก็ห่าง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 ออกจนกระทั่งเขารู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะฉันก็หาสิ่งอื่นๆมาหล่อเลี้ยงความมันของฉันนะความบันเทิงความอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ด้วยสิ่งอื่นๆที่เขารู้สึกว่าเออฉันก็ได้เนาะต่อให้ฉันไม่ได้ดูหนังไทยซึ่งมันน่าเสียดาย มันน่าเสียดายเพราะมันเป็นโอกาสที่ยังมีอยู่ แต่ว่า ทั้งระบบเนี่ยไม่ได้ป้อน ไม่ได้ป้อนให้กับคนดูแล้ว หนังมันจะต้องไปถึง audience หนังมันจะต้องมี audience ทำอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่ได้บอกว่าคนต้องเอาคนทำต้องเอาใจ audience นะคนทำต้องต้อง ต้อง serve audience จะบอกว่าชาตินิยมไหม ก็ก็ด้วยก็ด้วยเพราะว่าฉันนิยม ฉันยังนิยมความเป็นอินเดียอยู่คนไทย ผมเชื่อว่าคนไทยก็น่าจะนิยมคนไทยได้สิ ก็ได้สิทำไมจะไม่ได้ ภาพยนตร์หรือละครหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำไมเราต้องทำไมเราต้องทำ แล้วทำไมคนดูมันต้องดู ผมบอกว่าทุกคนจำคำนี้ไว้นะแล้วก็ทุกคนต้อง <laughs> พูดตามผมนะ เหตุผลที่เราต้องไปดูเหตุผลที่เราต้องทำเนี่ย เพราะว่า มันมีอยู่คำคำหนึ่งนะมีอยู่ประโยคหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำคนเล่น หรือคนดูก็ตามเนี่ย ภาพยนตร์กำลังจะบอกและเล่านะครับว่า ที่รัก ทำไมเรารักกันไม่ได้ ที่รัก ทำไมเรารักกันไม่ได้ หลังจากนั้น <coughs> ทุกคนก็เอ๊ะ ทำไมพี่ก็พูดแบบนี้ มัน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 ยังไง ก็เพราะว่าเราอยู่บนโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง เราอยู่ในโลกที่มัน แตกสลายนะไม่ว่าโลกไหนนะไม่ว่าโลกคุณบอกว่าสแกนดิเนเวียนมันเป็นประเทศที่สมบูรณ์แบบสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย มันแตกสลาย พอโลกความแตกสลายเนี่ย คนที่ทำงานศิลปะนะภาพยนตร์อะไรก็ดีเนี่ยกำลังทำสิ่งที่ กำลังทำกำลังนำเสนอเนื้อหานี้แหละประโยคเดียว ประโยคเดียว ที่รัก ทำไมเรารักกันไม่ได้ ปรากฏว่า ประสบการณ์ประสบการณ์ทั้งดูหนังแล้วก็การทำละครเนี่ยทำให้ผมมีประโยคสองประโยคเพิ่มอีกนะครับ ประโยคที่สองเนี่ยผมได้รับจากจิริเมนเซลเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปไม่ไม่เดือนที่แล้ว จิริเมนเซลเนี่ยได้มากรุงเทพสองครั้งนะครับ แล้วเขาก็บอกกับผมว่า วิกเตอร์ โลกนี้มันยากเนาะโลกนี้มันหดหู่เหลือเกินเนาะ I believe in comedy โอ้โหปีแรกมาผมงงเลยนะ ไม่ไม่เข้าใจ แต่ผมไม่ได้ถามเขาไม่กล้าถาม กลัวถามแล้วยาว <laughs> I believe in comedy. I believe in doing comedy. ว้าว ข้างในเราก็นึกนึกขัดแย้งไงว่า เอ้าก็ดูเบิร์กแมนที่มันทำหนังหดหู่จะตายห่า เออทำไมเบิร์กแมนมันยังล้ำวะทำไมฉันยังชอบวะ ประโยคที่สองเขาดีมาก จูดี้เมนเซลบอกว่า whatever you do whatever you do make people laugh โอ้โหผมแบบว่า ผมผม อันนี้คือปีที่สองนะที่เขามา ผม get แล้วผมไม่ถามเขาอีกเลย เพราะโลกนี้มันหดหู่ไงโลกนี้มันแบบ มันมันมันช่างมันช่างมืดดำ เนาะดังนั้นสิ่งที่คุณนำเสนออะไรก็แล้วแต่คุณจะนำเสนอเด็กสลัมยากจนคนดูอะไรนะ คนไม่มีเงินกินข้าวอะไรก็แล้วแต่นะ make people laugh อันที่สาม อันที่สามเนี่ย จริงๆแล้วนักคนทำหนังทั้งโลกก็ทำอยู่นะครับก็คือทำในสิ่งที่มันมันมันเป็นไปไม่ได้อะ ทำในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ให้มันอยู่บนอยู่บน จอภาพยนตร์ให้มันอยู่บน บนเวทีให้คนดูดูอะสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เออซึ่งมันก็เกี่ยวโยงกับประโยคแรกว่าเออที่รัก ทำไมเรารักกันไม่ได้ เรารักกันได้สิ เนาะ คนทำหนังคนทำอะไรก็แล้วแต่งานศิลปะอื่นๆก็แล้วแต่ จึงบอกไงว่า เรารักกันได้ ทีนี้ พอสามสิ่งนี้เนี่ยมันอยู่ใน อยู่ใน กระบวนการของการผลิตนะของใครก็ตามในโลกนี้ ผมเชื่อว่า เมื่อเรารับสารนั้นเมื่อเรารับ สองสามสิ่งที่เราที่ผมพูดไปนั้นเนี่ย มันจึง มันจึงทำให้คนดู และคนทำอะ ฟิน ผมก็ฟิน <laughs> คนทำคุณก็ฟินใช่ไหมคุณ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 รู้สึกได้รับกำลังได้รับพลังหลังจากดูหรือหลังจากทำนะครับคนทำเนี่ยมีความสุขมากนะ เหนื่อยยากจะตายชักเหนื่อยยาก เลือดตกยางออกด่ากันด่าทอสาดเสียเทเสียมันสามเดือน แต่ในที่สุดแล้วอะเวลาคุณนำเสนองานคุณนะโอ้โหมันเออมีคนหัวเราะเนาะมีคนปรบมือเนาะมีคนร้องไห้มีคนรับสิ่งที่คุณทำไปแล้ว ได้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 ผลอะไรก็แล้วแต่ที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 ่เขาเขาสะท้อนกลับมาคุณสัมผัสได้
ที่เป็นคนกลุ่มเรา